มาปากันนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆ สองแสบมาเล่นนำกัน เตมาบ้านน่ะ โอ้ย รถหยัดใส่หน้ารถลอยเอ้ย แน่มาหยัดใส่หน้าข่อย พู้นตีบ้าน สบายดีป้าลุงก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว เจ้า เขาลุ่มเอื้อยบัด สามแสบ มันเมื่อยแล่นแล้ว งูมา จับ โอ้โห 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 โอ้
ปะไม้ ปะไม้ มันสิล้มทางตา ปะ
ไอ้ก้อนถิ่มไม้ลูก
เออ มันสิล้มทางตา
มาลูกมาไม้ เออ ไหว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
จับมาเจ้าเต้นมาลอย
อ่ะ ไปจับให้เอ้ยมินเต้นสองคนเลย ไปจับเชือกให้เอ้ยมินเต้น ไปจับคนละส่วนกับไอ้กอน ไอ้กอนไปจับเชือกให้เอ้ยมินเต้น เอามาจับพี้ลูก พี้ เอามาจับอยู่ฮ่มพี้ ว้าย ตาบานสิมาเข้าหน้าดีข่อยแท้ อ้าย มาจับเชือกให้เอ้ยมินเต้นนี่ จับคนละส่วน เออ บอกเอ้ยมินมาเต้น พี้ บางครั้งก็จับส่วนพี้ เอาให้เอ้ยมินมาเต้นมานี่ เออ มา
บอกกันแล้ว ย่านตก
<laughs> ย่านเขา เอาดึงกันเลยบัดนี้ เอาไฟสิล้ม อย่าดึงกันลูก อย่าดึงกัน มันสิล้ม อย่าลูก อย่า อย่า อย่าเฮ็ดแนวนั้น ไอ้กอน อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก แสบ อย่าเฮ็ดแต่กันนะ โอ้ย อย่าแม่นพักปาก จะเป็นลูกไผ
ตัวแม่ไป
ฮะ
ตัวแม่
จะเป็นลูก <laughs> พี่น้องเอ้ย ตีเอาค่ะ บึ้มบึ้ม นี่แม่นเพิ่นเหีย ก็สิ <laughs> ขอโทษข่อยนะไหม ขอโทษเด้อ เด้อ ทางนั้นก็ลม ลอยเตะบานจะไปแล้วลอย อย่าดึงเอื้อยไก่เอ้ย จอมแสบ บ่ได้สน จะอยากกินน้ำก็ขึ้นไปกินนะแม่ลอย มิน อยากกินน้ำก็ขึ้นไปกินที่ตู้เย็นประดำหั่นน่ะ
ไปกินเลยแหละ แม่นอย่าเอาเงินห้างข่อย เงินห้างข่อย เงินห้างข่อยจะน้ำให้ไก่อยู่อันนะข้อ
ฮ้อนๆ ไฟเพิ่นมาดับพี่น้อง ล่าสุด
จะประดับ
เอา ปลาเสือก เออ โอ้ย ปลาเอ้ยมิน
มันบ่แม่นเต้นดอกอันนั้นน่ะ มันแล่นผ่าเอา
ล้ม ล้ม เอ้ยมิน น้องสิล้ม ให้เขาจับอีก เออ มิน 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 บ่ผูกเอื้อย บัดสิไปผูกเอื้อย เห็นอะไร ล้ม ล้ม อันยังบาดนี่ เอ้า <coughs> พะแล่นไปตีป้า เห็นอะไรบาดนี่
นี่ ผูกเขาเตะไปหาละผูก เอา ใส่
ไปส่องหาหยังเกาะ
นี่หมา
หมอสิเมือหาพ่อสินน่ะได้ร้อย เออ สิเมือแหละพี่น้อง เออ บายบาย สิเมือแหละ เออ บ่กินน้ำบ่ บ่กินบ่น้ำ นี่เด้ นี่น้ำอยู่เตียงน่ะ ไปกินน้ำจากมืออีหล่าท่านได้พาลงได้น่ะ เมื่อแล้วพี่น้อง มาหาโพสินก่อนว่าสัน ละน้ำเอื้อยเมื่อเห็นอันใดอีก ลบมาบังคับนะลบมา นำกันเมื่อ นำกันเมื่ออีกแล้ว นำกันเมื่ออีกแล้วพี่น้องสิไปนำเอากันเก็บของเล่นแล้วก็สิไปนำเอา บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ตอดฮอดของเล่นโอ้ยไก่ก็ได้ เมื่อนำกันอีกแล้วเด้ ไปนำเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อากะเอาลงมาเมื่อกี้นี่ นำกันขึ้นไปอีกเลย ย่างไปบัดนี้ <coughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ย ไออีหลีหลอ ไอจนว่า บรรยากาศหน้าแล้งสิประมาณนี้ หน้าไฮ่หน้านาก็สิมาแล้วแหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจเฮ็ดคลิปต่อไป